สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยขอเป็นสะพานบุญบอกข่าวงานบุญล่วงหน้าไว้ก่อน หรือส่งข่าวเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ได้รับทราบล่วงหน้าประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับผมกันลืม วัดทุ่งสีหลง ตำบลลำเหยอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับวันตรุษจีนพ.ศ. 2569ขอเชิญร่วมหล่อพระประธานองค์ที่ 4พระทีปังกรพระพุทธเจ้านะครับผม เพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่หรือโบสถ์หลังใหม่นะครับ วันตรุษจีนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ถึง 22 กุมภาพันธ์พ.ศ. 69 นะครับผม อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศลเป็นประธานหล่อพระร่วมกันนะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2569 เวลา 16:09 น.ร่วมพิธีเททองหล่อพระ องค์ที่ 4โดยพร้อมเพรียงกันนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับหรือท่านใดไม่สามารถจะเดินทางมาร่วมบุญด้วยตนเองได้ท่านสามารถโอนปัจจัยร่วมบุญทางออนไลน์บัญชีของทางวัดทุ่งสีหลงได้เลยนะครับหมายเลขบัญชี 466 060 4077นะครับผมตามภาพเลยนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันนะครับสาธุอนุโมทามิ โบสถ์วัดทุ่งสีหลงนี้โบสถ์ใหญ่ทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสาธุชนทุกท่าน เป็นโบสถ์ใหญ่ในจังหวัดนครปฐมเลยนะครับ จะหาชมที่ไหนได้ยากถ้าโบสถ์หลังนี้เสร็จจะสวยงามขนาดไหน เรามาชมร่วมกันนะครับมาร่วมพิธีเททองหล่อพระร่วมกันครับ ชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิขอเป็นสะพานบุญแจ้งข่าวไว้ล่วงหน้าประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับอย่าลืมมาเป็นประธานหล่อพระ ทีปังกรนะครับผมพระพุทธเจ้า องค์ที่ 4นะครับณวัดทุ่งสีหลง ทั้งหมดจะหล่อ28องค์เลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม หนึ่งเดียวในนครปฐมนะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญวัดทุ่งสีหลงแจ้งข่าวไว้ล่วงหน้าประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับผมภายในโบสถ์ ก็จะบรรจุพระที่หล่อพระทีปังกร พระทีปังกรพระพุทธเจ้านะครับผมทั้งหมดรวมแล้ว28องค์เลยทีเดียวนะครับผมที่จะหล่อเสร็จ แล้วก็จะบรรจุเข้าไปใน โบสถ์หรือวิหารวัดทุ่งสีหลง หลังใหม่หลังนี้นะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้วัดทุ่งสีหลงด้วยนะครับผมเพื่อเป็นบุญกุศลร่วมกันได้มาหล่อพระ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะครับผมวันตรุษจีน มาหล่อพระร่วมกันนะครับท้ายสุดท้ายนี้ล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับ